บทสาธยาย เรื่อง บทสรุปส่งท้าย อนิจจวรรค แผนที่ฉบับสมบูรณ์ สู่การรื้อถอนโลก และตัวตน เจริญพร ญาติโยมทุกหมู่เหล่าทั้งหลาย บัดนี้การเดินทางของพวกเราผ่านอนิจจวรรค วรรคแรกแห่งสลายตนะสังยุต ก็ได้ดำเนินมาถึงบทสรุปที่สมบูรณ์แล้ว วรรคนี้เปรียบเสมือนการปูแผนที่ฉบับสมบูรณ์สำหรับการเจริญวิปัสสนา พระพุทธองค์ได้ทรงวางรากฐานแห่งปัญญาไว้อย่างเป็นระบบและครอบคลุมทุกมิติ เพื่อเป็นแนวทางให้แก่ผู้ปฏิบัติ ในการรื้อถอนความยึดมั่นในโลก และตัวตน อันเป็นต้นตอแห่งทุกข์ทั้งปวง แก่นธรรมที่สำคัญของอนิจจวรรคสามารถสรุปรวมได้เป็นสามหลักการใหญ่ๆ หลักการที่หนึ่งคือการพิจารณาให้ครบทั้งภายในและภายนอก ทรงเริ่มต้นด้วยการชี้ให้เห็นไตรลักษณ์ในอายตนะภายใน คือตา หู จมูก ลิ้น กาย ใจ เพื่อทำลายความยึดมั่นในตัวเราผู้รับรู้ จากนั้นทรงขยายการพิจารณาออกไปสู่อายตนะภายนอก คือรูป เสียง กลิ่น รส สัมผัส ธรรมารมณ์ เพื่อทำลายความยึดมั่นในโลก อันเป็นสิ่งที่ถูกรู้ นี่คือการรื้อถอนที่ครบวงจร เมื่อทั้งผู้รู้และสิ่งที่ถูกรู้ ต่างก็ตกอยู่ใต้กฎไตรลักษณ์ ก็ย่อมไม่มีสิ่งใดเหลือให้ยึดมั่น หลักการที่สองคือการพิจารณาให้ครบทั้งไตรลักษณ์ ทรงแสดงธรรมโดยเริ่มจากอนิจจัง ความไม่เที่ยง อันเป็นสิ่งที่เห็นได้ง่ายที่สุด แล้วทรงชี้ให้เห็นผลที่ตามมา คือทุกขัง ความทนอยู่ไม่ได้ และทรงนำไปสู่บทสรุปสุดท้าย คืออนัตตา ความไม่มีตัวตนที่แท้จริง นี่คือลำดับแห่งปัญญาที่นำพาผู้ปฏิบัติ ให้เห็นความจริงได้อย่างเป็นขั้นเป็นตอน จากเปลือกสู่กระพี้และเข้าถึงแก่นในที่สุด และหลักการที่สามคือการพิจารณาให้ครบ ทั้งไตรกาล ทรงขยายการพิจารณาให้ครอบคลุม ทั้งอดีต อนาคต และปัจจุบัน เพื่อรื้อถอนความอาลัยในอดีต ความคาดหวังในอนาคต และความยึดมั่นในปัจจุบัน นี่คือการทำลายกรงขังแห่งกาลเวลา อันเป็นเครื่องจองจำที่ละเอียดและลึกซึ้งที่สุด ดังนั้นบทสรุปแห่งอนิจจวรรคจึงสอนเราว่า อิสรภาพที่แท้จริงจะเกิดขึ้นได้ ก็ต่อเมื่อปัญญาของเรานั้น รอบอย่างแท้จริง คือเห็นแจ้งในไตรลักษณ์ที่ครอบคลุมทั้งอายตนะภายใน และภายนอก ตลอดทั้งอดีต อนาคต และปัจจุบัน เมื่อปัญญาถึงพร้อมเช่นนี้แล้ว นิพพิทาคือความเบื่อหน่าย วิราคะคือความคลายกำหนัด และวิมุตติคือความหลุดพ้น ย่อมเป็นผลที่เกิดขึ้นตามมาโดยธรรมของมันเอง ดุจดังผลไม้ที่สุกงอมเต็มที่ ก็ย่อมหลุดจากขั้วไปเองฉะนั้น ขอความเจริญในธรรมจงมีแก่ท่านทั้งหลาย เจริญพร